นี้นะ ผมเนี่ยเจอเห็ดอยู่บริเวณตรงหน้าบ้านนี้ก็เก็บไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ออกไปทำธุระมา แต่ว่าเราจะกลับมาดูกันนะว่าตอนนี้มันอาจจะมีเห็ดอยู่อีกหรือเปล่า แล้วเราจะเอาไปทำอาหารกินกันนะ
อืมเอามาใส่นี่เลยครับ
ถ่ายยัง
ถ่ายอยู่เห็นไหมเนี่ย มันขึ้นกับอะไรอะไม้เหรอ
ใช่ นี่แต่มันก็ มันเนี่ย เดี๋ยวค่อยกิน ไอ้นี่
อืม
นี่ตรงนู้นอะ ไม่รู้อะ แต่ในเนี่ยตรงนี้ก็มี
อืม ตอนนี้เราเก็บเห็ดโคนกันที่หน้าบ้านนะคะ นี่กำลังพาน้องกัปตันมาเก็บเห็ดโคน ตอนเย็นเราเก็บไปแล้วหนึ่งรอบ ทีนี้ตอนค่ำไปธุระกลับมาลองมาส่องดูก็เจออีกนะ เอามีดเอามีดแงะสิ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวก็งอกใหม่
งั้นเดี๋ยวเราจะเก็บไปก่อน เรื่อยๆก่อน อันนี้ความพยายามของมัน
ดูดิ
งอกใต้ต้นไม้
อันเนี้ย
เออฝั่งนี้ก็มี
มีเลย
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยบ้านเราก็มีเห็ด เห็ดโคนเนาะบางที่เขาก็เรียกเห็ดปวกเดี๋ยว เอามาเก็บกัน
ค่ะไม่เป็นไรได้อยู่ ครับตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้ ทำความสะอาดเห็ดที่เก็บมาจากหน้าบ้านแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปทำอาหารต่อนะ แล้วอันนี้ก็คือเป็นเห็ดที่เราเหลาออกมาเป็นปาดออกมาที่แบบมันกินไม่ได้หรือว่าเป็นดินเป็นอะไร แล้วเราก็จะเอาอันนี้ไปโรยที่แบบ ด้านหน้าที่เดิมให้มันงอกแบบปีหน้ามันก็จะงอกใหม่ แต่ว่า ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาทำอะไรนะ เราต้องรอดูนะ ซึ่งก็อยากให้ทุกคน เอ้ยทำไม